เตาไฟฟรีครับ เผา2เตาได้ถ่าน4เตาครับการทดลองครั้งที่1นี่เริ่มมีการดับแล้วครับเตาสุดท้ายนะครับเตานี้ดับแล้วนะครับ ดับผมจะปิดนะครับแก๊สหมดแล้วครับแก๊สหมดผมจะปิดนะครับปิดรูบน ปิดปากเตานะครับปิดหมดเลยครับ เตากลาง2เตานี้ยังติดอยู่นะครับเพราะผมไม่รู้ผมเอาไม้ใหญ่มากที่สุดใส่นะครับตรงกลางผมเอาไม้ใหญ่สุด ใส่ทั้งเตาเลยนะครับไม้ใหญ่ๆขนาด6นิ้ว6นิ้ว5นิ้ว4นิ้วครับเรียงมาครับ นี่มันมีปัญหาแล้วครับ ตอนนี้หยุดฟืนโดยสิ้นเชิงนะครับ ให้มีการจุดแล้ว พอมันใช้เวลามาอยู่5ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เตานี้ติดก่อนนะ เตาผมเหมือนกันทุกเตาครับแต่ไม่รู้นะครับเตาตัวนี้จะ แก๊สหมดก่อนทุกทีนะครับ เราผมเหมือนกันทุกเตาแต่มีตัวนึงครับ ต้องมีตัวแปรอื่นสำคัญนะครับ ต้องมีวิเคราะห์นะครับไส้ อาจไปที่ไส้เตาครับไส้เตาผมตัวนี้อยู่มิล5ตัวนี้ก็มิล5ครับตัวนี้เริ่มผุเตาเริ่มผุผมว่าดินมันรั่วผมว่าดินปะนะครับไม่ได้เปลี่ยน นะครับต้องเปลี่ยนครับ เตาหัวเตาท้ายนะครับ แก๊สจะหมด เตาหัวเตาท้ายก็จะหมดที่เอาบังไว้นี่คือมันเวลาเรามาเติมไฟมันร้อนนะครับเอาใช้บังไว้ไป ทุ่น เย็นมีเยอะเลยครับเวลาเข้ามาหาเตามันร้อนมากเอาบังไว้ดีมากเลยลองดู นะครับผมหลีปากเตานะครับ แก๊สก็ยังติดเหมือนเดิมหลีให้อากาศมันเข้านิดหนึ่งใช้ถ่านใต้เตาให้มันคุ้มค่าที่สุดครับตัวนี้ถ่านใต้เตาก็จะวอด ตรงนี้ตัวที่ใต้เตาผมก็ดันมาหาตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายผมจะดันถ่านเข้ามาหาตรงนี้ แล้ว เตาหัวเตาท้ายครับเริ่มจะหมดครับ ถ้าหมดผมจะปิดปากเตานะครับแต่ถ้าปิดปากเตาถ้าแก๊สมันไม่หมดจริงนะครับจะรู้เลยครับถ้าปิดตัวนี้สนิท ข้างบนไฟจะดับแล้วเป็นควันนะครับถ้ามันไม่มีควันแสดงว่า มันเผาเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าปิดตรงนี้นะครับถ้าปิดหมด ตัวนี้ ไฟจะดับเราถ้ามีควันแสดงว่าเผาไม่เสร็จต้องเปิดเตาอีกแง้มเตาอีกนิดหนึ่งให้มันเผาต่อ วันนี้ตัวกลางครับตอนนี้เราเริ่มศึกษาแล้วครับรู้แล้วครับ ต่อไปคุณต้องใส่ไม้ให้เสมอกัน ไม้ ทุกเตาต้องไม้เสมอกันครับจะได้เสร็จใกล้เคียงกันตัวนี้คงอีกประมาณเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จ ไม้มันใหญ่มาก ใหญ่ตั้งแต่หลังเตาจนถึงพื้นเตานะครับ รูอากาศก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ ไฟไหม้ค่อยจะสมบูรณ์มากนะครับตัวที่สี่ไส้4 นิ้วนะครับ อากาศคงจะไม่พอนะครับ จะมีควันที่มันมีสีดำปนเข้ามาอยู่นะครับ ปลายเปลวไฟนะครับจะมีสีควันดำๆปนมาอยู่ ผมปลดลงนะครับตัวนี้มันยาวเกินผมปลด ไม่ได้ต่อ อันนี้ลมเอาล้มครับลมล้มก่อน สองเตาครับลมพัดเอา ท่อต่อผม ล้มลงมาครับทำให้ต้นลำไยผม ไหม้ไปหลายเยอะเลยครับ ใบแห้งครับต้องตัดทิ้งเสียดาย ไม่ใส่ไฟนะครับหมดใช้ถ่านให้ใต้เตาประโยชน์ที่สุด ครับนี่แหละครับเตาไม่มีท่อแก๊สครับแก๊สจะไม่พุ่งลงดินนะครับแก๊สจะม้วนกลับมา ม้วนกลับเข้ามาที่แกนปล่องไฟเราแล้วก็เผาไหม้กันหมด ไม่มีการพ่นลงดิน พ่นกลับขึ้นมาเลยนะครับ มันจะไม่สามารถติดไม้ข้างในเตาเราได้นะครับ นี่เป็นหลักการของเตาเผาถ่านไร้ควันเตาท่อเดียว ที่ไม่เจาะรู ไม่มีท่อแก๊สไม่เจาะรูไส้เตาครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้หมดตัวเตาหัวเตาท้ายครับเตาท้ายปิดแล้วนะ เตาหัวนี่เริ่มจะเริ่มปิดแล้ว ถ้ามันแก๊สตัวนี้หมด จะต้อง ปิดเพื่อเช็คดูว่าแก๊สหมดจริงหรือเปล่านะครับปิดตรงนี้แล้วมันมีควันแสดงว่าเผาไม่เสร็จ นี่รอตัวนี้ไฟตัวนี้หมดก่อนนะครับถึงจะ ปิดปากเตา ตอนนี้แก๊สยังไม่หมด นานมากครับเพราะไม้มันใหญ่ ได้ผลแล้วครับ การเผา2 เตาได้ถ่าน4 เตานะครับ